เกมพจนานุกรม แข่งขันลำดับคำหมวดคำที่มีพยัญชนะตัวหน้าต่างกัน ให้เวลาทำข้อละ 5 วินาที โดยแต่ละข้อจะมีตัวช่วยให้นักเรียนสังเกต แล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ข้อ 1 เมื่อนักเรียนเปิดหาคำในพจนานุกรม คำใดจะพบได้ก่อน พยัคฆ์ ฝุ่นตลบ เลือกคำตอบที่ถูกต้องภายในเวลา 5 วินาที เริ่มค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือ ฝุ่นตลบ ฝอฝา มาก่อนพอพาน ข้อ 2 เมื่อนักเรียนเปิดพจนานุกรม คำใดจะพบได้ก่อน ครองราชย์ ขวานผ่าซาก เลือกคำตอบที่ถูกต้องภายในเวลา 5 วินาที ข้อที่ถูกต้องคือ ขวานผ่าซาก ขอไข่มาก่อนคอควาย ข้อ 2 เมื่อนักเรียนเปิดพจนานุกรม นักเรียนจะพบคำใดก่อน ระหว่างดาวฤกษ์กับคำว่าป่า พร้อมแล้วเลือกคำตอบภายในเวลา 5 วินาที คำตอบที่ถูกต้องคือดาวฤกษ์ ดอเด็ก มาก่อนปอปลา ข้อที่ 4 เมื่อนักเรียนเปิดพจนานุกรม คำใดที่จะพบได้ก่อนระหว่างคำว่าธนบัตรกับคำว่านิวเคลียร์ เริ่มจับเวลาค่ะ ข้อที่ถูกต้องคือธนบัตร ทอทง มาก่อนนอหนู ข้อที่ 5 เมื่อนักเรียนเปิดพจนานุกรมคำใดที่จะพบได้ก่อน ระหว่างคำว่าสหกรณ์กับคำว่าอธิษฐาน นักเรียนมีเวลา 5 วินาที เริ่ม เฉลย ข้อที่ถูกคือสหกรณ์ สอเสือ มาก่อน ออ่าง ข้อที่ 6 เมื่อนักเรียนเปิดพจนานุกรม นักเรียนจะพบคำใดก่อน พฤกษ์ ประสบการณ์ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ เฉลยข้อที่ถูกคือประสบการณ์ ปอปลา มาก่อน พอพาน ข้อที่ 7 เมื่อนักเรียนเปิดพจนานุกรม นักเรียนจะพบคำใดก่อน คำว่า หฤทัย กับคำว่าสังฆราช เริ่มจับเวลา 5 วินาทีค่ะ เฉลยข้อที่ถูกคือสังฆราช สอเสือมาก่อน หอหีบ ข้อที่ 8 เมื่อนักเรียนเปิดหาคำในพจนานุกรมจะพบคำใดก่อนระหว่างคำว่าหอยสังและอร็ดอร่อย พร้อมแล้วเริ่มค่ะ เฉลยข้อที่ถูกคือหอยสัง หอหีบ มาก่อน ออ่าง ข้อ 9 เมื่อนักเรียนเปิดคำในพจนานุกรม นักเรียนจะพบคำใดก่อนระหว่างคำว่าพระรัตนตรัยกับคำว่าวิทยาลัย พร้อมแล้วจับเวลา 5 วินาที ข้อที่ถูกคือพระรัตนตรัย พอพาน มาก่อน วอแหวน ข้อที่ 10 เมื่อนักเรียนเปิดหาคำในพจนานุกรม คำใดจะพบได้ก่อน คำว่าประสูติกับคำว่าวิทยาลัย มีเวลา 5 วินาทีเริ่ม เฉลยคือคำว่าประสูติ ปอปลา มาก่อน วอแหวน